รวมค้นโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบมท่านผู้ชมครับบางครั้งการเสียสละของคนเพียงคนเดียวนะครับก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนส่วนรวมได้มากทีเดียวครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบมปีที่8วันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณสุรัตซึ่งเป็นนักธุรกิจที่เปิดคลินิกให้บริการโดยคิดค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้นครับผมชื่อสุรัตวงชานสิงเป็นผู้ก่อตั้งและอุปถัมภา์คลินิกเวชกรรมสุรัตรักษาฟรี1บาทครับพยาบาลเจก็จุดเริ่มต้นในการเปิดคลินิกก็เนื่องจากว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับก็เลยพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แก่พระรัตนตรัยว่าถ้าเกิดคุณแม่หายนะจากการออกจากห้องไอซยูเนี่ย เราจะเปิดคคิน,นิกรักษาฟรีตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่ครับหูตาคอจมูกไขมนขขันคอเลสเตอรอลเบาหวานอันนี้เราก็รักษาฟรีหมดก็ประมาณ9ปีแล้วครับคุณหมอนีนเี้ก็มาจากหลายโรงพยาบาล20ก,กว่าท่านครับก็ต้องมีอุดมการอย่างเราบ้างแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะจ่ายเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า3 0 0 0 0 0บาทนะครับเมื่อเรามีและเรามองคนอื่นใครก็ได้ที่เรารู้จักไม่รู้จัก ถ้าเราสามารถช่วยเขาเซฟค่าใช้จ่ายเมื่อเขาทุกทางกายมาเราช่วยเขาได้ผมว่ามันเป็นความสึกซึ่งมันหาซื้อไม่ได้อะดีค่ะบางครั้งเราไม่มีเงินพอหลาไม่สบายเออไปหาคุณหมอสุรัตดีกวท่าณสุรัตน์ใจดีนะแบบกวนใจประชาชนเลยลจังบวัดลำพู และเพื่อสนับสนุนคนดีนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับแบบปีที่8จึงร่วมสมทบทุนให้กับคุณสุรัตเพื่อนำไปใช้ดูแลผู้ป่วยต่อไปถ้าหากท่านผู้ชมสนใจอยากจะร่วมสนับสนุนคลินิกเวชกรรมสุรัตก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับผมคิดว่าถ้ากเราจะทำอะไรให้กับสังคมบ้างที่สำคัญที่สุดก็คือใจ